สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเนาะ
เขาแปลกตอนทำเมื่อสุดตัว
มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
กินข้าว ภาษาเอเรียกอะไรกินข้าว
เมนู
นะกินข้าวไง
ไม่ใช่
ต้มหอยพ่อแม่พี่น้อง
แต่กูพันก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ต้มหอยยาเทามาให้
ต้มหอยหอยหอยมาจากลาวพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกับเด้อเนี่ยนะ หอยจูบเนาะแล้วก็มีหอยหอยหอยอย่างไรหอยหอยปัง
หอยโข่ง
หอยโข่ง
เชอรี่
หอยเชอรี่นะ แล้วก็มีปลาทอดน้ำพ่อแม่พี่น้องกับข้าวไปบ้านๆมาเนี่ยก็มากินนำกันเด้อกับเด้อติบข้าวพวก
ข้าวก็งามงาม
ลองที่ข้าวใหญ่บ่อยแต่ว่ามันน้อยบ่อย
ติบข้าวเต็มติ๊บเลยพ่อแม่เป็นติ๊บข้าวใหญ่
ใหญ่ใหญ่กว่าของเจ้าดิเด้อ
ปลาต่อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันทุกคนทุกคนเนาะ
เจ้าหนึ่งเต็มหัวเลยติด
เลยก็ห่วยใส่เต็มคาราเบลไปแล้วอีแม่เอ้ยติบเข่าง่ายอาลี่
พวกนะ อ่ะกินกินนำกันนะครับเด้อทุกคนทุกคนเนาะทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ
มากินข้าวเนี่ย ฮะ อะไรนะ
นะ
ไม่ได้ว่าอะไร
จวดจวดนำกัน
ขโมยเมียได้มาให้กู
โอ้โห เรียกคนแต่คนไม่ใช่คนอย่างนั้นเนี่ย
มาจวดจวดนำกันพ่อแม่พี่น้องเจียวปลาแดก
บ้านมึงยังไปหาส่งนกอีก
เจียวปลาแดกเนี่ยโอ้ยมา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 ทุกคนทุกคน กับข้าวใหญ่ๆ
ยืม
อะไร
ร้อยเดียว เออ
อืม ชอบครับวะ
มันก็ได้ยืมหลายเลย
อืม
ยืมเดียว ยืมเขาคืนเขาผ่อนตนหรือเขาคืน
เขาเขาเป็นบ้านพ่อแม่พี่น้อง
นอกมันตัวสูงกันแล้วว่า
หัวหน้างานสี่ห้าเดือน
กินข้าว
บ๊ายบายพี่
มามากินข้าวด้วยกัน
บ๊ายบาย
อืม
มาเห็นยังให้ไม่ได้ปุ๊บมาก็ให้รถมาแล้ว
นี่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
ต้องสูงนะ
เออ
บางทีเมื่อเราทำให้จอดให้จอดผมยังถามมาแล้ว
อืม
เสียบแซ่บนำกันเด้อเนี่ยคุยเจียว กินข้าวพี่ล้น
กินข้าวต้มหอยมา
ข้าวพี่
เอาไปเถอะ
หอยลาวอ่ะ
ต้มหอย
ไปรอดเอาไปรอด
หอยลาว
เออหอยลาว
อร่อยนะ
จริงเปล่า
จริงหอยลาวเนี่ยไม้ ถ้าไม่อร่อยอ่ะ
หอยลาวมันหอยไทยป่ะ
ก็ไม่รู้ก็ให้ชิมเนี่ย
โอ้ย
ย่าตามองไม่เห็นนะเนี่ย
อ้าวก็บอกว่าหอยลาวมันหอยเด็กไง เออเถียงผมดิ
อันอันนี้เด็กหน่อย
ก็ถ้าอย่างนั้นเขาพวกนั้นเขาจะรักครอบครัวไง เนี่ยก็หอยเด็กไงเขาจะจิตใจอ่ะ พี่ไม่เข้าใจหรอก
ของแซ่บ
หอยอีสาน
อร่อยนะหอยเด็ก
ไม่ใช่ไม่ไม่ไอ้นี่มันมันไม่ได้อยู่ในน้ำนะเขาเขาหวยเอาตามมันมันเลยไม่มีกลิ่น
หอยควาย เป็นไงอร่อยไหมหอยเด็ก
ตาหอยตามคลองตามอะไรมันจะมีกลิ่นใช่ไหมล่ะ
อ่าเห็นไหมติดใจแล้วหอยเด็ก
รส
ไม่ใช่อย่างหอยบ้านพี่ใหญ่ดี
รสชาติมันแตกต่างกันนั่นน่ะ
กินข้าวก่อน
แต่ว่าความอร่อยมันจะต่างกันหน่อยนึง
จะถอนอีกแล้ว
หอยขวยเอาเนาะ
ได้อีกแล้วห้าร้อย ถอนก่อน
ถ้วยจานเนี่ยนี่เขาให้เอาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาเขายังไง
ถังเนี่ยพี่รุน
อะ
ถังเนี่ยเขาเอาเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นเลยใช่ ไม่มีหรอ
อันนี้หอยหอยขวยเอาเด้อพี่น้อง
หอยขวยหอยขวยครับ
ขวยเอาตามไห่ตามหน้าเนาะ
ขึ้นแม่เราแป๊บแป๊บแป๊บป้าเราก็ถามแล้ว ย้อนเราว่าร้าน มูลทั้งแม่มีบ่หรอ ว่าสิมีหยังเหรอ
ใคร
ป้าป้าถามป้านาสีดาที่ไปตัดสิน
เออ
ต้มใส่หัวจะไข่ใช่นะ
ใจให้เรา
เออ
แซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
เราไปสิมาเว่าเก่งเราอะ
เออไม่โทรมา
แล้วปึ๊บยังปึ๊บ
ติดต่อให้กับผู้ดีๆกับบ่ติด
นี่พ่อแม่พี่น้อง
บ่แล้วผู้ผู้สิเอาผู้แล้ว
จิตจวด
ตอนแรกตอนเฮาอยู่มีอยู่คนมาติดต่อเพิ่นเพิ่นก็บ่กล้ามีเฮา
จิ้มแจ่วปลาแดก
เออ
ถ้าบ่มีเฮาเพิ่นสิซื้อโทรศัพท์เล่น
โอ้
ปึ๊บเมื่อที่เฮาไปตอนนั้นตอนที่เฮาเมื่อกับเจ้าเพิ่นก่อน
จับเมื่อเดียวกิน
เออ
กินโทรศัพท์เที่ยงคืน
ข้าวเมื่อเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้อันนั้น
เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่เชยอยู่เฮาก็บ่ได้เอ่ยบ่ได้ว่าหยังเนาะ
เออ
มามาปึ๊บฮู้ย้อนว่าหยัง
เออแล้วมาส่ง
แล้วบ่แม่นมาส่งที่รถไถเฮ็ดงานสองคน
หอยใหญ่ๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ต้มหอยจิ้มแจ่ว
เฮาแบบพาไปแบบเออเกิดมาบ่เคยผ่านเฮลิคอปเตอร์นี่
หอยโข่ง
ถ้าแม่นก็คือแบบไป
บ่วนในหน้าอันแบบคือแม่เป็นหน้าอะไรแบบขับรถไถไปสองคนเราก็เป็นคนขับ
เออ เออ
เฮ็ดเวียกอยู่นำกันเกิดมาบ่เคยตั้งแต่มาบ่เคยผ่านเห็นเรา
ต้มหอยต้มหอยนะ
ไปกับพัน
เออไปนั่งนอนนี่เลยแป๊บเดียวก็อะไร
กำหอย
อ๋อบ่เอ่ยยังดอกเพิ่นเกิดบ่เห็นเรายังผ่านเห็นแล้ว
หอยเขาจะกวายเอาตามไอ้ทุ่งนานะ
ทุ่งนา
อ๋อ
กินเลยยายกินเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ เขาเขาไม่งมมานะ
หอยก้อยเขาเรียกว่า
จ้ะ
หอยมันอยู่ตามริมทุ่งทุ่งนายำอะไร
น้ำแห้งมันก็มุดเข้าเนาะ
มันจะมันจะเข้าเบ้าเข้าอะไรนะ
ปล่อย
มันจะไม่มีกลิ่นนะ ปกติตามคลองตามอะไรเวลาเขาขึ้นมามันจะอะไรใช่ไหมล่ะ
ตกขังก่อนกินมาแล้ว ปล่อยมันก็หอยหอย
อันนี้เป็นหอยหอยอะไร
หอยปล่อย
หอยจุบ
อืมหอยจูบ
หอยจุ๊บ
อืม
หอยจุบ
นี่จิ้มจิ้มได้จิ้มปลาปลา
จ้ะ
เออบึกน้ำเมื่อว่า แต่เฮ็ดวะรู้วะ
เนาะ
มันไม่หาดินล้นได้เลย
ที่บ้านตัวใหญ่ไหม
อวดยันทั้งคุณบ่ได้ฮู้เห็นนำ
เนี่ยเหมือนกันนะลูก
อ๋อ
เออยันแต่เขาบ่ฮู้ว่าเพิ่นมี
เนี่ยวัดเนี่ยใหญ่ๆอะ
อืมเพิ่นไปอวดเขามีหัวแถวนี้ก็เออ
วัดเนี่ย ใจใหญ่ให้โอนโอนนี่วัด
ใหญ่แล้ว
เดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่นว่าบ่มีดอกรถวีโก้ยังค่อยซื้อรถฮุนไดเพิ่นว่าออกเพิ่นน่ะ
นั่น